สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการตอนนกเขาใหญ่ครับผม ตอนนกครับผมค่อนใบเจ้าปีโป้ครับผม ตามไม้ดิวตันครับผมนี่ต้นแดงไงต้นนี้ มาตามสองสามปีครับผม บ่ยอมเหยียบสักที ปีนี้มาเธอแรกครับผม ตามมีคนครับผมยางอยู่เลาะทง เอาเดี๋ยวหาต้นใส่ก่อนครับผมเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา <coughs> ครับผมอาจารย์ นกอยู่ประมาณกลางๆจอครับผมเห็นแตาไม่สาว บังเล็กน้อยครับผม มาแต่ใส่แล้วมั้งครับ รอรุนครับผมสิมีนกเขามาเถียงบ่ ตัวไม้สิเขามาบ่ครับ เอารอรุนครับผม ออกมาแล้วครับผมอาจารย์ โดดหน้าโดดดังเห็นพะเนียดดีขึ้นไปเลยครับผม คู่อัดกันครับผม โอ้โดดหน้าโดดดังอยู่เต้นกันไปแล้วครับ เงียบกระปูดเขาบ่ โอ้นกปลาโดดหน้าโดดดังดีขึ้นไปแล้วครับผม เอาไปสองตัวครับ สงสัยเป็นตัวไม้แล้วครับผมฟังเสียงแล้ว ดีขึ้นไปเลยครับ โอ้ยดวงไห้วะเนาะ เข้าไปที่แรกเกือบเป็นไซคอนครับผมบินเข้าไปซื้อนก ดีดขึ้นไปคู่แล้วก็เต้นขึ้นไปเลยครับ ถ้าฟังเสียงเนี่ยจะเป็นนกติวต้นไม้หรอครับผม เสียงกลางลง โอ้นกกระปูดก็ได้ บ่ตีงนี่ครับผมดีขึ้นไปเดี๋ยวบ่บ่ตีงอีกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวรายงานเลยครับผมเดี๋ยวมันสิยาว แม่ในส้มเป็นแต่ยาวอยู่ครับผม ครับผมอาจารย์ใหญ่มากอีกไหมครับผม ไม้หันเหนียวครับผม บ่ยอมลง พูนครับใส่ใบไป แดงต้นน้อยๆครับผม อยากย้อนแสงยังไงครับผม เอาเราดูสิมีตัวเขามาเถียงมาสัวนกหลายครับผม รอสายหอยรอปลา ลงกินดินรอนี่ก็หลายครับผม เอารอดูครับผมสิมีตัวเขาร่วมบ่ ครับผมอาจารย์ปีโป้คู่เหรอครับผม ไกลครับผมประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร คู่นกน้อยว่าคือผมยินเสียงนกป่า ต้องใช้คู่นกน้อยครับผม เบิ่งส่งแล้ว บ่ยินเสียงนกป่าเถียงครับผม ไกลครับผมคุณไกล เป็นกึ่มขึ่มหอมแนมบ่ค่อยเห็นครับผม สงสัยคู่นกน้อยครับผม เอาแล้วดุนเถื่อมีนกเขาใหญ่เข้าไปครับ มาเป็นคู่นกน้อยนะว่าบ่ยินเสียงนกป่า นะครับผมอาจารย์อยู่กลางจอครับผม เห็นแต่สาวดำ นกน้อยครับผมซ่อมมึงนำกัน บินออกแล้ว เราดุนครับผมจะมีนกปลาเขามาปะ ซุ่มหนึ่งก็ต้องกินดินนะผมอยู่รอใกล้ๆผม หลายครับผมตาจิต มีตัวเขาไปสู่ปะ รอลุ้นครับผม เสียงตีตะได้อยู่ใช่หรอ หลายอยู่นก จ้างมอย่องเขารวมครับผม เอารอลุ้นครับผม มาแล้วครับจับต้นโยคะทางหลังครับผม ย่องเขารวมครับ บ่เถียงครับผม ตีตะได้มาแต่บ่บ่ยอมเถียงครับผม จับต้นโยคะผากต้นแดงผมใส่ไปปลายโยคะข้างหลัง ตีตะได้มากครับผม บ่เถียง แบบไหนน้อ โอ้ บ่ไกลเด้ครับ นี่อยู่ต้นยูคาต้นใหญ่ อืม ง้อต้นหมอซื่อ ดำดำโก้กล่องเลย บ่เถียงบ่สู้ครับผม แต่ว่าความตีแต่ไรมาเป็นตาเข้า เออมันเป็นจั่งซั้นเอารอลุ้นครับผมเทื่อเข้า เทื่อฟลุกเอ้ยมี ความฟลุกบ่มื้อนี้ บ่ได้กำขาโดนนะครับ ผม จับปลายเลย ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว สองแล้วมาบ่ ปึ๊บ บ่คู่ครับผมบ่คู่สู้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ล่ะ โอ้ ตีผิดครับผม โอ้เสียดายเสียดายมัน เออคือผิดว่ะ พะเนี่ยด้านเนาะครับผมได้ยินเสียงแล้วมัน โอ้ เดี๋ยวลงนะครับผมเบิ่งดอก โอ้เสียดายเสียดายมันมันคือผิดว่ะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งมันก่อนครับเบิ่งจากกล้องหรอกครับผมมัน จับในโพดครับผมพะเนี่ยได้บ่ลั่น พอตะนกโดดออกครับผมไม่ได้ลั่น ผมเบิ่งกล้องไม่หรอกมันผมย้อนเบิ่งใหม่ โอ้ ลั่นตอนนกโดดออกครับผม แต่ตอนนกมาเหยียบที่แรกบ่ลั่นครับผม พอตะนกโดดออกมันก็ตีพิษเลยครับ โอ้ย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 นี่ลืมผ้า พูด ขอมาใหม่เหรอบินออกไปแล้วคุณ เออ มือสิประมาณครับผม นกมันเหยียบแล้วครับผมว่ามันโดดออกมันจากลันมันเหยียบในผลเป็นเถนครับผม ผมก็เฮ็ดสปริงแข็งๆแหน่ครับผม มาสิบ่ให้พลาดว่าซั่น เที่ยวนี้มันพันเหยียบเหยียบแล้วมันพันโดดออก โดดออกมันจังลั่นครับผม พลาดเลย มือนี้ โอ้เสียดายเสียดาย แต่เขามืดครับผมบ่ บ่เถียงบ่หยังครับผมมันได้บ่ฮู้ว่า เป็นตาเลี้ยงบ่ครับผม ก็สิได้เอาไปรุ่นกันอีกคันแม่นได้บ้า อันนี้พันบ่ได้ ครับจับไป จับไปลงมาหงายแห่งครับผมก็ โดดใส่พะเนียดเลย เว้ย มีแต่เสียงพะเนียดดัง ปัวโลด มามันเรียบร้อยมันนกมันเจิดออก เสียดายเนี่ยเบิ่งในกล่องยังเห็นขนปลิวย่อยๆอยู่ โอ้ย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  เสียดายแท้เนาะ เดี๋ยวครับผมเอานกลงมาครับ โอ้ย ขวน โอ้ยผ่าแดงแน่นอน ดินดินดิน บ่มีขนหยังครับ ออกซื่อๆ โดดออกได้จังลั่นครับผม ครับผมอาจารย์ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ยเพียงเท่านี้นะครับผมประมาณดอกมือนี่ โอ้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ผาดครับผมมือนี้ได้แค่เสียวครับ ประมาณเลย เฮ้ย ปีโป้ครับผม ผมเฮ็ดสปริงแข็งโพดครับ ว่าผมว่านกมันแบบ ผมเคยเจอแบบบินย่างย่างย่างมันบ่เหยียบปีกมันตีไหมครับมันได้ลั่น ตาตัวนี้ย้อนคลิปเบิ่งนี่ ลงใส่ค้อนเลยครับผมเหยียบค้อนเลย สงสัยเพิ่นสิดันตอนโดดออกครับผม เออครับเอาในรุ่นนิ้วมือนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ออกต่อเสมอครับผมแต่ว่ามัน มันมีคลิปให้รุ่นให้เสียวไหมครับผม กล้องก็บ่ดี ไม่ก็บ่มีครับผม เอา ตามมีตามเกิดครับผม ขอบคุณอาจารย์ที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม